กระต่ายเต้นชมจันทร์ หลวงปู่อาศัยถ้ำเก้งยาวเป็นที่เจริญภาวนาสมาธิได้นานพอสมควรจึงได้ออกท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐาน ต่อไปเพื่อแสวงหาความสงัด เงียบต่อไปในคราวหนึ่งหลวงปู่หลุยได้มุ่งหน้าไปหาสถานที่สัปปายะ สถานที่เหมาะ แก่การเจริญภาวนา ตามเถื่อนถ้ำ ที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในเขต จังหวัดเลย อาทิถ้ำผาปู่ก็ดี ถ้ำมโหฬารก็ดี ถ้ำผาปิ้งก็ดี และถ้ำ เก้งยาวก็ดี รวมไปถึงสถานที่วิเวกอย่างเช่น บ้านไร่ม่วง หนอง บง ก็ล้วนแต่เป็นที่เหมาะแก่การเจริญวิปัสสนากรรมฐานทั้งสิ้น ในระยะแรกๆนั้นไม้ ท่านได้เลือกเอาบริเวณแก่ง คู คุดคู่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ซึ่ง อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง จึง มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดอีกแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำกินน้ำใช้และ อากาศก็แสนจะบริสุทธิ์และเย็นสบาย เนื่องจากต้นไม้ ใหญ่ใบดกหนาขึ้นเรียงราย ให้ร่มเงาเป็นอย่างดี และที่แก่ง คุดคู่นี้เองหลวงปู่หลุยได้เห็นพญานาค ทำ ทางให้แม่ของเขา โดยได้พังหินลงมา แล้วเกลี่ยทางให้เรียบเป็นสีแดงพาด ขึ้นไปบนไหล่เขา หลวงปู่ เล่า ว่าท่านเคยเห็นพญานาคมาหลายครั้ง ในแก่ง คุดคู่นี้คุดคู่แต่ท่านไม่ได้ให้รายละเอียดไว้ ประการใด แต่ช่างเถอะเรามาฟังหลวงปู่หลุยท่านได้เมตตาเล่าเรื่องกระต่ายป่า มันออกมาเต้นระบำชมจันทร์หรือภาษาอีสานก็เห็นจะ ต้องพูดชมว่าเดือนหงายนั่นเอง คราวใดเมื่อพระจันทร์ทอส่องแสงสว่างนวลไปเต็ม ท้องฟ้าและพื้นป่า พระจันทร์วันเพ็ญ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นชุมชนหรือในป่า มักจะออกมาชื่นชมความงามของแสงจันทร์สุกใสสีนวลที่แผ่คลุมไป เต็มโค้งฟ้าและพื้นดิน ณ เวลานั้นคือความสุขบริสุทธิ์อันเกิดจาก ใจ มีสัตว์ป่าชนิดหนึ่งมันชอบแสงจันทร์ในวันเพ็ญเป็นชีวิตจิตใจนั่นก็คือกระต่าย เจ้ากระต่ายน้อยป่า น้อยใหญ่ พวกมันพาลูกหลานของพวกมันออกมารวมตัวกันบนสนามหญ้าหรือที่โล่งเตียน ที่ใดสักแห่งเพื่อแหงนชมหน้าชมแสงจันทร์วันเพ็ญพร้อมกับ ระบำตามประสาของมันอย่างเพลิดเพลินโดยอาศัย เสียงดนตรีจากธรรมชาติเป็นจังหวะในการ ร่ายระบำถ้ามีเสียงกลองตีให้จังหวะพวกมันคงพากันออกมาเต้นระบำ กันทั่วป่าสินะ หลวงปู่หลุยเล่าอย่างอารมณ์ดีว่าคืนนั้นหลังจากที่ท่านได้ถอนจิตออกจากภาวนาแล้ว ก็เปลี่ยนอิริยาบถออกมาเดินเล่นเป็นการพักผ่อนท่ามกลาง แสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ความ สว่างนวลของแสงจันทร์แทบจะมองเห็นทุกชีวิตที่ เคลื่อนไหวอยู่ในป่าได้อย่างแจ่มชัด เกือบพอๆกับกลางวัน พอหลวงปู่มองไปยังเบื้อง หน้าบนแสงจันทร์ที่ท่าน ใช้เดินจงกรมก็เห็นพวกกระต่ายพากันออกมาเต้นระบำ คือยืนสองขากระโดด กระย่อง กระแย่งกันเป็นกลุ่มๆ ตัวหัวหน้ามันยืนสองขา ขาสองหน้ามัน ดูเหมือนกำลัง พนมมือ กราบนมัสการหลวงปู่ ด้วยความนอบน้อมบรรดากระต่ายตัวเล็กตัวน้อยที่ เป็นพวกลูกๆพวกของมันก็ไม่ประสีประสาวิ่งเล่นหยอกล้อกันอย่างเพลิดเพลิน จำเริญใจ หลวงปู่ว่าหากจะพูดแบบเข้าข้างตัวเองก็ ต้องพูดว่าพ่อแม่ ของพวกกระต่าย น้อยทั้งหลายพากัน ทั้งหลายคงพาพวกมันมากราบพระเพื่อความเป็นสิริมงคล เพียงแต่มันพูดภาษาคนไม่ได้ จึงแสดงออกด้วยกิริยาอาการดูแล้วก็มีความน่ารักน่าสงสาร กับความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของพวกมัน หลวงปู่หลุยพูดถึงครอบครัวของกระต่ายป่าที่พากันมาแสดงความเคารพ นอบน้อมพระภิกษุผู้เจริญ ด้วยธรรมกลางป่าพงไพร ว่าพวกสัตว์ป่าเหล่านี้ ก็มีชีวิตจิตใจเช่นเดียวกับพวกมนุษย์มีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกันหากแต่พวกเขายังใช้กรรมที่ปรากฏอยู่ยังไม่หมด จึงต้องเสวยชาติเป็นสัตว์ต่อไปจนกว่าจะสิ้น ซึ่งกรรมเวร จึงได้ เสวยชาติเป็นมนุษย์ในภพหน้า หลวงปู่หลุยเล่าเรื่องน่ารัก น่ารักของกระต่ายป่าอีกว่า เคยมีพระป่าหรือพระที่ออก ท่องธุดงค์กรรมฐานไปสถานที่ต่างๆ ที่เป็นป่าเป็นเขา เพื่อเจริญภาวนาเล่าให้ฟังว่า บางครั้งจะมีกระต่ายมานั่งอยู่ใต้แคร่ของท่าน นั่งหลับตาพริมเหมือนกำลังทำสมาธิยกมือ ขึ้น กอดอกก็มี บางองค์ก็พบว่าขณะที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นั้นได้มีเจ้ากระต่ายมา น้อยมายืนอยู่ตรงปลายทางจงกรม มันยืนสองข้างแล้วใช้ขา หน้า สองขาของมันกอดอก หลับตาพรึบ พระเดินจงกรมกลับไปกลับมามันก็ยังยืนสองขาหลับตาเช่นเคยจนกว่าพระ จะหยุดเดินจงกรมมันจึงจะหนีเข้าป่าไป